ท้องก่อนวัยอันควรหรือการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น เป็นประเด็นที่ถูกนำเสนออย่างแพร่หลายผ่านสื่อโทรทัศน์และสังคมออนไลน์ แม้จะช่วยกระตุ้นให้คนในสังคมตื่นตัวและหันมาให้ความสนใจกับปัญหานี้ แต่วัยรุ่นที่ยังไม่มีวุฒิภาวะเพียงพอ อาจเข้าใจผิดคิดว่าการตั้งครรภ์ในช่วงอายุยังน้อยเป็นเรื่องปกติ ทั้งที่จริงแล้วการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรอาจส่งผลเสียในหลายด้าน และมีผลกระทบตามมาในระยะยาว ปัจจัยที่ส่งผลให้ท้องก่อนวัยอันควร ผู้หญิงบางรายที่ตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร อาจเกิดจากความสมัครใจและไตร่ตรองอย่างรอบคอบแล้วว่า เลี้ยงดูบุตรให้เติบโตขึ้นมาอย่างมีคุณภาพชีวิตที่ดีได้ อย่างไรก็ตามวัยรุ่นที่ตั้งครรภ์ส่วนใหญ่มักเป็นการตั้งครรภ์ไม่พึงประสงค์ ซึ่งอาจเกิดจากปัจจัยหลายอย่าง ได้แก่ 1. ละเลยการคุมกำเนิดหรือขาดความรู้ด้านการคุมกำเนิด 2. รายได้ไม่เพียงพอในการซื้อถุงยางอนามัยหรือยาคุมกำเนิด 3. อยู่ในสถานการณ์ที่ไม่อาจปฏิเสธการมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ป้องกัน เช่น ถูกข่มขืนกระทำชำเรา ท้องก่อนวัยอันควร ทำอย่างไร หากทราบแน่ชัดแล้วว่าตนเองท้อง สิ่งแรกที่ควรตระหนักคือ การแบกรับปัญหาไว้เพียงผู้เดียวไม่ได้ช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้น ซ้ำร้ายยังทำให้เกิดความเครียด และอาจตัดสินใจเลือกแก้ปัญหาด้วยวิธีที่ไม่ถูกต้อง วัยรุ่นที่ตั้งครรภ์โดยไม่พร้อม ควรปฏิบัติตามคำแนะนำต่อไปนี้เพื่อหาทางออกที่ดีที่สุด 1. พูดคุยกับคนรักหรือผู้ชายที่เป็นพ่อของเด็ก 2. พูดคุยกับพ่อแม่หรือญาติผู้ใหญ่ที่ไว้วางใจ 3. ในช่วงแรกที่พบว่าตั้งครรภ์ วัยรุ่นบางคนอาจไม่กล้าระบายให้คนใกล้ชิดฟัง แนะนำให้ใช้บริการปรึกษาทางโทรศัพท์ของหน่วยงานในสังกัดกรมสุขภาพจิต วัยรุ่นที่ท้องก่อนวัยอันควรบางรายอาจตัดสินใจแก้ปัญหาด้วยวิธีการทำแท้ง ซึ่งถือเป็นความผิดทางอาญาฐานทำให้แท้งลูก นอกจากนั้นการซื้อยาทำแท้งมารับประทานเอง หรือทำแท้งตามคลินิกเถื่อน อาจเสี่ยงเกิดผลข้างเคียงร้ายแรง เช่น ตกเลือด ติดเชื้อ มดลูกทะลุ ซึ่งล้วนอาจเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ ผลกระทบจากการท้องก่อนวัยอันควร ผู้หญิงอายุต่ำกว่า 20 ปีที่กำลังตั้งครรภ์มีความเสี่ยงต่อปัญหาสุขภาพกายและสุขภาพจิตหลายประการ องค์การอนามัยโลก WHO เปิดเผยว่าผลกระทบด้านสุขภาพจากการตั้งครรภ์และการคลอด จัดเป็นสาเหตุลำดับที่ 2 ที่ทำให้ผู้หญิงอายุ 15-19 ปีเสียชีวิต นอกจากนั้นการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรอาจส่งผลต่อสถานภาพทางสังคมของมารดาและบุตรด้วย ปัญหาสุขภาพ 1. เสี่ยงต่อภาวะความดันโลหิตสูงขณะตั้งครรภ์ 2. เสี่ยงต่อภาวะครรภ์เป็นพิษและความดันโลหิตสูง 3. เสี่ยงต่อภาวะโลหิตจางขณะตั้งครรภ์ 4. เสี่ยงต่อภาวะซึมเศร้าหลังคลอดจากความเครียด 5. เสี่ยงต่อการคลอดก่อนกำหนด ซึ่งมักส่งผลให้ทารกมีน้ำหนักต่ำกว่ามาตรฐาน และเสี่ยงมีปัญหาสุขภาพ เช่น ระบบต่างๆในร่างกายเกิดความผิดปกติ ปัญหาทางเศรษฐกิจและสังคม การตั้งครรภ์ในวัยรุ่นมักกระทบต่อการเรียน วัยรุ่นบางคนอาจไม่ได้เรียนต่อ ส่งผลให้มีโอกาสในการทำงานไม่มากเท่าที่ควร และอาจมีรายได้ไม่เพียงพอต่อการยังชีพ สิ่งเหล่านี้กระทบกับคุณภาพชีวิตของบุตรโดยตรง เด็กอาจไม่ได้เรียนหนังสือหรือเรียนไม่จบ หรืออาจนำไปสู่การเลือกเดินในทางที่ผิด เช่น กระทำผิดกฎหมาย หันพึ่งยาเสพติด และกลายเป็นปัญหาสังคมในอนาคต ระหว่างตั้งครรภ์ควรดูแลสุขภาพอย่างไร คุณแม่วัยรุ่นควรดูแลสุขภาพและปฏิบัติตนอย่างเหมาะสม เพื่อลดความเสี่ยงต่อการเกิดปัญหาสุขภาพต่างๆ ระหว่างตั้งครรภ์และหลังคลอด 1. ฝากครรภ์ 2. ตรวจหาโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ 3. ออกกำลังกาย 4. รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ 5. หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ บุหรี่ และยาเสพติด ป้องกันปัญหาท้องก่อนวัยอันควรอย่างไร การป้องกันที่ได้ผลที่สุดคือการหลีกเลี่ยงการมีเพศสัมพันธ์ แต่ความรักในวัยรุ่นมักมีเรื่องเพศเข้ามาเกี่ยวข้อง ดังนั้นการคุมกำเนิดอย่างถูกต้องเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยป้องกันการตั้งครรภ์ได้ ปัจจุบันมีวิธีการคุมกำเนิดให้เลือกใช้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการใช้ถุงยางอนามัย การรับประทานยาคุมกำเนิด การฉีดยาคุม การฝังยาคุม การใช้แผ่นแปะคุมกำเนิด หรือการใช้ห่วงอนามัย อย่างไรก็ตามวิธีการคุมกำเนิดดังที่กล่าวมาทั้งหมด ไม่อาจช่วยป้องกันการตั้งครรภ์ได้ 100% แต่ช่วยลดความเสี่ยงได้มาก และควรใช้ถุงยางอนามัยทุกครั้งเพื่อป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์